ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้ผมจะมาทดสอบลูก สี่จุดห้า นะครับ อันนี้เป็นลูกของเมื่อวานนะครับ สี่จุด หนึ่งสอง นะครับผม ขนาดไซส์เท่ากันนะครับ น่าจะ ที่บอกไม่เท่ากันคือน่าจะเป็น ตัว ของลูกนะครับหมายถึงตัวของหมายหนึ่งหมายสองหมายสามหมายสี่นะครับ คือหน้าจุดสี่อะไรเนี้ยครับ น่าจะไปได้นะครับหน้าจุดหกนะครับจะมาเทียบกันนะครับ อ่านะครับรูของสีนะครับจะ ไม่เท่ากันนะครับแต่ลูกขนาดเท่ากันนะครับผม อันนี้นะครับ ก็แตกต่างนะครับเมื่อวานเล่นสีหาช้างไปเล่นสีขาวไปมา ก็เลยวันนี้ผมจะมารีวิวสีหาช้างนะครับ ก็คือลูกขนาดเท่ากันนะครับแต่ขนาดของ บอก จุดสีนะครับไม่เท่ากันนะครับผม ก็หากพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผม คือ ผมก็ไม่เรื่องการพูดผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับผมว่าเกมแรกเราจะตั้งอย่างนี้นะครับเป็นลูก สี่จุดห้า นะครับเบาพิเศษนะครับว่าจะออกอะไรนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับผม ก็น่าจะเป็นต่ำนะครับผมน่าจะเป็นต่ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นต่ำแบบ ด้านไหนนะครับไม่ติดสีแน่นอนนะครับผม เป็นลูกเบาพิเศษนะครับผมโอเคนะครับไปดูกันนะครับเกมแรกนะครับมีสอง ห้า สามนะครับ สาม ห้า สองนะครับ โอเคนะครับก็ตาแรกก็ไม่ติดสีนะครับผม เดี๋ยวจะไปดูเปิดต่อไปกันนะครับผมว่า ผลที่ออกการ ลูกเบาเนี่ยครับมันจะ ออกมาเป็นแต้มเยอะแต้มน้อยนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับก็ยังเกิดเป็นต่ำอยู่นะครับผมน่าจะเป็นหนึ่ง สองมีแน่นอนนะครับผม ไม่มีสี่นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับผม ก็ จะไปดูเปิดต่อไปเลยนะครับว่าจะติดสีหรือเปล่านะครับ ลูก สี่จุดห้า นะก็ถ้ามีผู้ใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ในข้อความอธิบายนะครับผม โอเคนะครับผมน่าจะเป็นต่ำเหมือนเดิมนะครับตานี้นะครับ ผมจะพยายามทำให้ต่ำนะครับพยายามให้มีสี่หนึ่งตัวนะครับผม น่าจะเป็น สอง สอง สี่นะครับหรือสอง สาม สี่นะครับผม โอเคนะครับเป็น สอง สาม สี่นะครับต่ำนะครับผม ก็จะไปดูเปิดต่อไปเลยนะครับผมว่าจะเป็นสูงหรือเปล่านะครับผมหรือจะติดสีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ต้องจัดลูกใหม่นะครับ ลูกตั้งเฉียงๆไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ลินไปหน้าหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ ลินมาที่เดิมนะครับ เพื่อหาแสงไฟนะครับ ตอนเปิดนะครับผม โอเคนะครับ ต่ำครับผม ขึ้นคู่นะครับ ไม่มีศูนย์ครับ ก็แล้วแต่นะครับว่า อยู่จะเป็นยังไงนะครับ ตอนที่ออกผลออกได้รับนะครับ อันนี้นะผมเอามาเล่นครั้งแรกนะครับเป็นงาช้างนะครับ สี่จุดห้า นะครับ เบาพิเศษนะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับผม ตานี้ก็ยังเป็นต่ำอยู่นะครับ น่าเล่น สี่สอง นะครับ หรือไม่ก็สี่ต่ำนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังเป็นต่ำอย่างเช่นเคยนะครับผม ก็ถือว่า เป็นการตอบรับได้ดีนะครับผม หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดี